สบายดีครับท่านผู้ชม หมู่กันทั้งหลาย มื้อนี้เราสิมาถ่าย คลิป เกี่ยวกับ นักเรียน ที่กำลังย่างไป เฮ็ดตามพิธีที่อาจารย์บอก เพื่อเป็นการต้อนรับ นักกีฬาเมืองรอง มื้อนี้ก็ สิได้ย่าง ไปฮอดสโมสรเมืองรองพู้นแหละแต่ก็จะ ไกลปานใดก็บ่รู้ ทางที่รู้ก็คือ ย่างนี่ไปฮอดสโมสรก็ประมาณ สี่ร้อยเมตรหา สี่ร้อยเมตรปลายนี่แหละประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยปลายเมตรนี่แหละ กะกะบ่ได้บ่ได้แทกบ่ได้วัดแทก อันนี้ก็ได้ย่าง ย่างเรียนโป๊ะจุนี่ย่างผ่านทางก็ บ่ย้านรถแล้ว แม่ง เราเองนะไม่หล่อไม่เป็นไรเราแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองภูมิใจก็พอ ไม่ต้องฟังใครนะ เป็นกำลังใจตัวเอง I want to be in my life ย่าง ย่างไวได้แม่ ยามได้สิฮอดนะ โอ้ฮ้อน ฮ้อนสุดเอ้ยท่านผู้ชม นี่รถก็มา รถก็มาวันสุดยอด อันนี้ก็ไกลร้านขายโทรศัพท์มาเนาะ แต่ก็มีหลายร้านได้ เดี๋ยวก็จะถึงซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ร้านขายเครื่องทั่วไป เช่นร้านฮ้อ แค่นั้นก็ อันนี้ เบิ่งเขาย่างโอ้ ย่างย่างเด็กน้อยเด็กแว้นเด็กแว้น ยังไม่รู้จัก ดูม้าตาเรืออะไรเลย โอ้ ย่างไวย่างไว ฮ้อน เอ้ย บักนี่ นี่สาวๆลบ สาวๆก็สวยดี ดูช่างมีฝีมือ บ้าป่ะ ฝีมือเหี้ยอะไร ไปไป ยังไม่จะถึงต้องทำให้ได้ ย่างไปได้ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยก ไปตลาดแล้วก็ทางเทิงจะเป็น ไปบ้าน ทางใดบ่รู้แหละบ้านเมืองรองนั่นแหละจะเป็นทางแยกไปทางเทิงตั้งแต่หัวเป็นตลาด อันนี้ก็ย่างต่อไปยังบ่ทันสิ้นสุดเด้อ อันนี้จะเป็นอ่า สำอ่าห้องการตำรวจเนาะบ่อนที่ว่าเขาเจ้าประจำการอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่กำลังย่างทางหลังพุ่นน่ะโอ้บักยาวๆอันนี้ก็จะเป็นทางหน้าจักหน่อยก็สิฮอดศึกษาเมืองแล้วเนาะห้องการศึกษาเมืองนี่มารีวิวกันเด็กๆเย้เย้เย้สบายดีท่านผู้ชมได้ไหมโอ้จุนี่ไม่ได้เรื่องฮอดแล้วครับ
อันนี้ครูอาจารย์
สโมสรบ่แม่นบอกผิดสโมไม่ใช่สโมมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรมันคือห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองรองอันนี้ก็มาทานักกีฬาอยู่นี่นักกีฬาก็
มาต้อนรับนักกีฬาศึกษาเมืองเด้อครับ
โดนก่อนสิมาฮอด จักอยู่ไสอยู่เมืองสิงห์ก็บ่ฮู้อยู่ไหนก็บ่ฮู้แต่ว่ากำลังมา
ไปต่อไปต่อนำพาโดยครูอาจารย์
แต่ว่าบ่ฮอดจักเทื่ออันนี้ก็กำลังย่างมารอท่าแล้วก็ย่างต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นกับอาจารย์บัญชาไปให้ย่างไปอีกไปท่าไปเรียนแถวท่าอยู่สโมสรว่ะ
นี่ก็เป็นเมืองรองอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
เฮาก็ได้ย่างต่อบาดนี้
ไปไป
เว้าไปเว้ามาการถ่ายคลิปเหมือนการเล่าเรื่อง <laughs> เล่าเรื่องอะไรวะเล่าเรื่องเหี้ยอะไรนี่อืมข้างหลังนี่ก็ช่างสวยดีนะเสาอะไรเนี่ยพูดเล่นนะไม่ใช่พูดอันนี้ก็จะมาถึงสี่แยก
เกือบจะถึงแล้วนะ
อันนี้จะเป็น
เอ้ยสี่แยกอีกแค่นึง
สี่แยกแล้วนะ จะเป็นสี่แยกสโมสรเมืองรองระหว่างธนาคารพัฒนาลาว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ก็หลายคนเติบอยู่เด้มานะแต่ก็บ่หลายปานคนขาดคนขาดนี่สองสามเท่านี่คนมาแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สวัสดีท่านผู้ชมดนๆถ่ายรูปตัวเองถ่ายคลิปตัวเองนิดๆ What the beast
ไป
I live in เมืองรอง
ถึงแล้วนะ
อันนี้ก็คือสโมสรเมืองรองนะฮะมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วสโมสรเมืองรองอันนี้จะเป็นผู้นำทางทางหลัง
ถึงแล้วนะ
ย่างมาติดเตียนติด
สโมสรเมืองรอง
อันนี้ก็พากันย่าง
ถึงแล้วโอ้ยโทษที
พากันย่างพากันย่างบ่มีไผและสิอยู่บ่อนเก่าจักเตอจักวันก็คือเก่า ในสโมสร อันนี้ก็ธรรมดา สโมสรเมืองรอง มันก็คือแบบนี้ เย่อย่างดี อาจารย์จะแนะนำวิธีเรียนแถว แล้วก็ให้พวงมาลัย ให้มอบให้นักกีฬาเวลาเขาสิย่างผ่านไป เฮาก็สิมอบ ไปเรียนทิศ จากนั้นเฮาก็เรียนแถวต่อ หลังจากมอบพวงมาลัยแล้วต้อนรับพวกเขาเจ้าแล้วจึงสิได้กลับ แต่ก็ยังอีกโดนเติบ นักกีฬาบ่มาเทื่อ นี่ อย่างสวย น่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือ <laughs> เชื่อถือเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องพูด พูดอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทางเทิง
ข้อยนี่เด้
ขออยู่เนี่ย
อืม
กูถ่ายคลิป โอ้ อันนี้จะเป็นหมู
เอาลงเฟซ
ไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันร้าย ถ่ายคลิปลง YouTube โอ้โห อันนี้มือคิดว่าสิกลับแล้ว เพราะว่าท่าดนเกิน นักกีฬาดนมา เดี๋ยวนี้ก็ สิบเอ็ดโมงปลาย ก็อยากกินข้าวแล้วเด้ กินข้าวตอนเช้าก็กินน้อยหนึ่งก็มา แปดโมงฮอดโรงเรียน คิดว่าสิต้อนรับนักกีฬาหุกะกีฬายังบ่มาฮอด จนส่ำนี้เนาะ สงสัยเขาสิกินข้าวสายแล้วจึงมาจักบ่จัก อันนี้มาแล้ว มาต่อกัน เราจะตัดต่อมาที่นักกีฬาทีมชาติเมืองรอง <laughs> ทีมชาติเมืองรอง แล้วก็จะมีการมอบพวงมาลัย แต่เราบ่มี เราถ่ายคลิป จะมีสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆจะมอบพวงมาลัยให้แก่นักกีฬาบานเตะ ที่ชนะเมืองสิงห์ได้ ได้เป็นมาชนะแชมป์บ่ได้ไปเตะ ได้ยินแต่เขาว่าเฮากะว่า อันจะเป็นการต้อนรับนักกีฬาบานเตะ ในวันที่ วันที่ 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 อะไรเนี่ย เสาห้านะ ไม่พูดเยอะ อย่าล้อเล่น อันนี้ก็สวยดี เห็นแต่ผมไม่ได้เห็นหน้า ใน